สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด วันนี้มีมาฝาก สี่ อี พี เน้นชุดเน้นเดี่ยวเหมือนเดิม โดยที่ อี พี สาม นี้อยู่ในตัวมั่นใจสุดตัวที่สาม เป็นการพบกันระหว่างแบดกับสตาร์บูก ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูโดยได้แก่แบดกับสตาร์บุกในศึกลีกเอิงนะ แข่งขันกันตอนตีสองครึ่งแบดจะบ้านต่อครึ่งลูกลบสิบ แบดนะครับก็เป็นทีมอันดับที่เจ็ดนะมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนน สตาร์บุกอยู่อันดับที่สิบห้ามีอยู่สิบสามคะแนน ผลงานห้าเกมหลังสุดของแบดครับชนะสองแพ้สาม ทำกำไรไปสองเกมเจ้าหนึ่งเกมขาดทุนสองเกม ส่วนสตาร์บุกครับห้าเกมหลังว่าชนะเลยเสมอสามแพ้สอง แต่ก็ทำกำไรได้สองเกมขาดทุนไปสามเกม ในขณะที่การเจอกันห้าครั้งหลังสุด กำกำกึ่งกึ่งนะสตาร์บุกชนะสองครั้งแบดชนะหนึ่งครั้งเสมอกันไปสองครั้ง นี่คือข้อมูลพื้นฐานระหว่างแบดกับสตาร์บุก ส่วนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายในราคาพูอยู่กับแบดเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเดียวตามบุกเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง ตัวแฮนดิแคปเป็นราคาแบดต่อครึ่งลูก เจ้ายืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ส่วนช่องบอลรองปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง เพราะนั้นเจ้าทั้งห้ารายเชื่อใจแบดอย่างชัดเจนนะทั้งพูทั้งแฮนดิแคป รวมกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูดีกว่า วางใส่ต่อแบรดเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้นะขุนพลตัวที่สามคือแบรดท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง และ อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ